สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้ครูออนพามารีวิวนะคะ แมงจีซอนกับแมงตับเต่านะคะ แมงจีซอนนะครูออนเคยกินนะคะ
หน้าตาเขาใช่
แมงจีซอนนะคะ
ใช่เลย
ตัวนี้เอกลักษณ์คือ
แต่อันนี้คือแมงตับเต่านะคะ ครั้งแรกของครูออนนะคะ
200แรกใช่ไหม
ครั้งแรกนะคะ
เลขมาก็ได้
นี่ค่ะ
จำนวนเงินจะได้ชัด
แมงตับเต่าเขียวๆเนี่ยนะคะ แมงตับเต่า มารีวิวกันค่ะว่ามันเป็นยังไง
ปีนี้15 50
น่าทานไหมคะ
อ้วน
5 บาท 50
นี่ค่ะ แมงตับเต่า
อยู่ในยุ้งนะไม่ต้องไปขายด้วย
ใครไม่เคยกินอุ้ย
อันแดงๆก็จะซื้อ
ใครไม่เคยกิน
เยอะเลย
จะรีวิวให้กินดูเลยนะคะ
แดง
เขาบอกว่าตอนแรกถาม
ไว้ต่างหาก
น้องๆพี่ๆในที่ทำงานนะคะบอกว่าเอาปีกมันออกไหม เขาบอกว่าไม่ค่ะ เขาบอกกินทั้งตัวนี้เลยนะคะ
8 6 8 7
ใครที่กลัวแมลงก็อย่าดูคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวจะดราม่าอีก
มีไหม
อ่ะครูออนกินแล้วนะคะเนี่ย
พี่น้อยอ่ะ
มันแข็งมากค่ะทุกคน มันก็กรอบปีกนะคะ แต่แข็งแข็งแบบแข็งกว่าแมงจีซอนนะคะ
40 50 60 70 80 90 100
ความเห็นครูออนนะคะ คือมันแข็งอะค่ะ มันไม่ได้ว่านิ่มอะไรเลยนะคะ ถ้าทานแมงจีซอนจะอร่อยกว่านะคะ
เออบวกเข้าไปทั้งหมดเลยก็ได้เงินยอด
นะคะถ้าแมงจีซอนมันก็จะนิ่ม
นี่ที่เขาซื้อ300 อันนี้ผมไปที่ร้าน
ที่มอยาที่
แมงจี
มัดหน่อยสิ
แมงจีซอนนี้ต้องแช่น้ำนะคะ ให้มันถ่ายออกนะคะ แช่น้ำประมาณสัก6 ชั่วโมง ไม่งั้นมันจะเหม็นในท้องมันจะมีขี้อยู่นะคะ
มันมัดมาแล้วเขามัดไว้
ต้องแช่มันก่อนแล้วก็บีบ ถ้าไม่แช่ก็บีบ ต้องบีบออกนะคะ บีบเอาที่ในท้องมันออกนะคะ ค่อยเอาไปคั่วนะคะ คั่วก็นะคะมีใบเตยแล้วแต่เราถนัดนะคะ ใส่เกลือนิดนึง ใส่รสดีแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะนะคะสำหรับคลิปรีวิวแมงจีซอนก็ขอลาไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ